โอเคครับ ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ พี่จะมาแจกตัวรันล่าสุดนะครับของแอปนินจานั่นเองนะครับ ก็คลิปนี้พี่จะมาสอนโหลดในคลิปของพี่อีกคนนะครับผมโอเคนะครับ เดี๋ยวเราก็ไปดูกันเลยนะครับ ผมเดี๋ยวผมปัดก่อนนะ ก็ลิงก์ผมจะให้ใต้คลิปนี้เลยนะครับ จะเป็นเจ้าตัวนี้นั่นเองนะครับ ก็คือขั้นตอนง่าย ๆนะครับ คือเราต้องไปกดไลค์ให้ช่องพี่เขานะครับ เรากดเข้าไปมันก็จะเด้งไปช่องพี่เขานะครับ
โอเคนะผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยเลยละกันนะครับวันนี้ผมก็จะมาแจกในส่วนของตัวรัน
นี่ครับเพียงแค่ท่านผู้ชมครับกดติ๊กไลค์นะครับ
Delta ใน Android อัปเดตใหม่
ติ๊กไลค์ปุ๊บ ก็จะ unlock นะครับ แล้วก็กด unlock link นะครับ แล้วก็กด subscribe นะครับ มันก็จะไม่ให้ sub ช่องพี่คนนี้นะครับ ให้เรากด sub ไปนะครับ นี่เดี๋ยวผมเลิกติดตามแล้วก็ sub ใหม่กันนะครับ sub แล้วนะครับ พอ sub แล้วมันก็จะเข้าได้นะครับ ให้เรากดไปที่ตรงนี้นะครับ ผมนี่นะครับ ตรงที่เป็นสีแดงเลยนะครับดาวน์โหลด ก็จะให้ดักของผมดาวน์โหลดมาแล้วนะครับ ใครที่ยังไม่ได้ดาวน์โหลดก็ดาวน์โหลดเลยนะครับ ก็จะได้ตัวนี้มานะครับ ตัวนี้มานะครับ เป็นตัวรันสคริปต์ล่าสุดนะครับ ก็เล่นได้ปกติอย่างที่เห็นเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับผมสำหรับคลิปนี้นี่ครับก็อาจจะกระตุกนิดนึงก็ขออภัยด้วยนะครับ คลิปนี้สอนโหลดตัวรันล่าสุดประมาณนี้ครับ คลิปนี้ก็แค่นี้